คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในสูตรชุดวิ่ง3ตัวนะครับในงวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยาก จะชมนะครับหวยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่16เมษายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับแอดมินก็ได้มีโอกาสว่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำ สูตรหวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็ หวยฮานอยนะครับผม ครับผมงวดนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับจะมานำเสนอนะครับชุดวิ่งนะครับผม ชุดวิ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรชุดวิ่ง3ตัวนะครับแล้วก็เลข2ตัวนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับกับ แนวทางนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับสูตรตำรานะครับอันนี้สูตรตำราถุงเงินนะครับผม ครับผมแอดมินก็จะทำไปตามสูตรตามตารางนะครับที่ได้มานะครับผมพี่น้องผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ สูตรตำราถุงเงินนะครับเป็นตำรา ตารางรายวันนะครับผมพี่น้องตารางกำลังหวยออกนะครับผม แอดมินก็จะทำไปตามสูตรนะครับสูตรนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับผมเนาะเกือบ10 ปีแล้วนะครับสำหรับสูตร ตำราไทยนะครับสำหรับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ได้มานานพอสมควรนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมแอดมินก็ได้ตั้งแต่อายุ18 ปีนะครับ จนตอนนี้ก็จะ40แล้วครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเดินดีนะครับ สำหรับหวยลาวงวดเมื่อวานนะครับก็ให้เข้าอยู่นะครับล่าสุดนะครับ ก็ให้เข้านะครับ17นะครับกับ93นะครับเด่น7เด่น9เด่น6นะครับผมพี่น้อง ติดให้ทุกคลิปนะครับผมพี่น้องก็ยินดีด้วยนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ที่ได้สูตรของแอดคิมนำโชคนะครับผมพี่น้องไปรับชมนะครับก็มีทั้งหวยลาวนะครับผมพี่น้องหวยรัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ หวยฮานอยนะครับที่แอดมินจะมานำเสนอนะครับ FC พี่น้องนะครับ ถ้าต้องการนะครับอยากชมคลิปไหนนะครับก็ ทักคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับหวยออมสินนะครับที่ FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ แอดมินก็ไม่ได้ทำนะครับผมพี่น้อง สูตรไม่มีนะครับพี่น้อง มีสูตรตำราไทยนะครับ ถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีของฮานอของไอ หวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็สูตรของ ฮานอยนะครับผมมี3สูตรนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ครับผมก็มาชมนะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนะครับผมพี่น้องผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับผม ชุดเด่นหวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่16นะครับ สูตรชุดวิ่ง3ตัวนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขจากตารางวันมานะครับผมพี่น้องก็มี7นะครับ มี6นะครับมี0นะครับมี8นะครับมี3นะครับมี4นะครับ สำหรับชุด เลขตารางกำลังวันนะครับแอดมินก็ได้คัดลอกลงในกระดาษแล้วนะครับ ชุดวิ่งนะครับ3ตัวนะครับที่เด่นนะครับก็จะมี0นะครับ มี0นะครับมี3นะครับก็มี0นะครับมี7นะครับ มี8นะครับครับขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม พูดผิดนะครับมี0มี7มี3นะครับมาดูชุดวิ่งนะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผม ที่สนใจนะครับ เด่น0นะครับ จับได้นะครับเด่น0นะครับนี่นะครับ ที่คัดออกมาตามตารางนะครับเด่น0ก็มี0 0นะครับ10นะครับ50นะครับ40นะครับ09นะครับ06นะครับ07นะครับ08นะครับ02นะครับ03นะครับสำหรับเด่น0นะครับแอดมินก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่อยากวิ่งนะครับ0 0 6 0 7นะครับ06นะครับ10นะครับ09นะครับ05นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับที่ชอบออกหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ถ้าพี่น้องนะครับไม่อยากเจาะนะครับก็วิ่งนะครับผมพี่น้องวิ่งก็ดีกว่าเจาะนะครับผมพี่น้องกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับบางทีเจาะไม่แตกอย่างนี้นะครับมาออก00อย่างนี้ก็จะเสียดายนะครับผมพี่น้องก็จะไม่ได้เฮกันนะครับ ก็มาดูสำหรับสายวิ่ง7นะครับ ก็จะมีนะครับ77นะครับ71นะครับ70นะครับ75นะครับ74นะครับ78นะครับ67นะครับ37นะครับ27นะครับ97นะครับ สำหรับแนวทางเด่น0นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเด่น0นะครับโอเด่น7ขอโทษครับพี่น้อง ก็จะมีเลขเด่นนะครับ77นะครับ73นะครับ71นะครับ97นะครับ70นะครับเลขที่ชอบออกบ่อยนะครับผม สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขวิ่ง นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจวิ่งนะครับก็มีตัวเด่นนะครับให้3ตัวนะครับ มี0มี7มี8นะครับผมคัดออกมาตามตารางนะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมวิ่ง8นะครับอันนี้สำหรับพี่น้องนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับที่ชอบ8นะครับก็จะมี88นะครับ81นะครับ08นะครับ78นะครับ68นะครับ58นะครับ38นะครับ98นะครับ48นะครับ28นะครับ5คู่นะครับอย่างละ5คู่นะครับเป็น10คู่นะครับสำหรับสาย8นะครับแอดมินก็จะติ๊กให้เลขเด่นนะครับ18นะครับ58นะครับ88นะครับ08นะครับ78นะครับ5คู่นะครับผมพี่น้องสำหรับชุด วิ่ง8นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชอบ0นะครับที่ไม่ชอบ7นะครับก็มีสายวิ่ง8ให้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ขอมานะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมก็มาชมนะครับ760นะครับ078นะครับ487นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ อันนี้ก็ให้3ตัวนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเลขไหนนะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดมินก็จะติ๊กเลขเด่นให้นะครับ นี่นะครับ760นะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับ ก็มาดูนะครับผมชุด ระวังเบิ้ลนะครับผมพี่น้องระวังเบิ้ลเนี่ยแอดมินจะติ๊กใส่กระดาษไว้ให้นะครับผมเนาะ ระวังเบิ้ลนะครับผมก็จะมีนะครับ เลขระวังเบิ้ลก็จะมี77นะครับ77นะครับ00นะครับ88นะครับ33นะครับจะติ๊กให้2คู่นะครับ นี่นะครับ77กับ33นะครับเลขระวังเบิ้ลนะครับมาดูสถิติที่ออกย้อนหลังนะครับ3งวดนะครับ1มีนานะครับ835 538นะครับเลขล่าง38เลขบน38เลขล่าง37นะครับ16มีนา890 422นะครับเลขบน22เลขล่าง19นะครับ1เมษายนนะครับ2564นะครับ472 270นะครับบน70ล่าง05นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าติดตัวเด่นได้นะครับผมถ้าวิ่งเนี่ยมีสิทธิ์เข้าบนล่างนะครับผมพี่น้องสังเกตมี3บนก็ต้องมี3สังเกตบนมี0ล่างก็ต้องมี0นะครับผมพี่น้อง สังเกตตัวนี้หลายงวดแล้วนะครับผมพี่น้องถ้าติดตัวเด่น3ตัวได้นะครับรูดก็จะดีนะครับมีสิทธิ์เข้าบนล่างนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอ FC พี่น้องแล้วนะครับผมเนาะสำหรับชุดวิ่ง3ตัวนะครับผม3ตัวเด่นๆนะครับ ผม สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับแอดมินไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ มีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ